เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 19 ธันวาคม ที่อาคารสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยขอนแก่น ดร.ณรงค์ชัย อัครเสรณีชัย นายกสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานพิธีเปิดห้องปฏิบัติการแพลตฟอร์มการแปรสภาพวัตถุดิบทางการเกษตร เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์จากพืชและสมุนไพร เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษาร่วมกับสถาบันวิจัยความมั่นคงด้านอาหาร พลังงาน และน้ำอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง และสถาบันวิจัยแคนนาบิสคบศาสตร์ ได้จัดตั้งแพลตฟอร์มการแปรสภาพวัตถุดิบทางการเกษตร เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์จากพืชและสมุนไพร ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นห้องปฏิบัติการแปรรูปจากผลผลิตทางการเกษตร พืชพื้นถิ่นและพืชสมุนไพรให้มีศักยภาพในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากพืชและสมุนไพรที่ได้รับการอนุญาตผลิตและจำหน่ายให้มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรแก่เกษตรกร ซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มฐานราก ตลอดจนการส่งเสริมให้เป็นต้นแบบแพลตฟอร์มด้านการแปรรูปสภาพวัตถุดิบทางการเกษตร ที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานการแปรรูปที่เป็นแหล่งเรียนรู้และให้บริการแก่นักวิจัยทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย กลุ่มวิสาหกิจ SME และภาคเอกชน โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดร.มนชัยดวงจินดา รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษา และรองศาสตราจารย์ดร.กิติพงษ์ลาลุน รักษาการแทนรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยความมั่นคงด้านอาหาร พลังงาน และน้ำอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ตลอดจนนักวิจัยบุคลากรและสื่อมวลชนร่วมเปิดงานในครั้งนี้
ที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นทำในวันนี้ก็คือพยายามที่จะสร้างสิ่งซึ่งออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีฐานมาจากพืช มีฐานมาจากสิ่งที่เป็นวัตถุดิบ ของภาคเกษตรของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัด พื้นที่ในภาคอีสานนะครับแล้วก็ได้เห็นวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยทำ ซึ่งเมื่อได้เห็นแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าจะนำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ผลิตผล นะครับที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถค้าขายแข่งขัน สู้กับ คู่แข่งทั้งหลายได้ทั้งในและนอกประเทศอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากครับเพราะว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยคนเขาต้องเชื่อว่ามันดีเขาถึงจะใช้ พอเขาเชื่อแล้วเราก็ใช้แล้วเขาก็ต้องชอบด้วย นะครับถ้าเขาใช้แล้วก็ไม่ชอบมันก็ไม่เกิดอยู่ดีก็แพ้ก็อยู่ดี เพราะฉะนั้นงานวิจัยทั้งหลายเนี่ยสำคัญมากที่จะยืนยัน ว่าใช้แล้วดีแน่นอน แล้วก็ทางสายพาณิชย์เนี่ยก็ต้องมีเสริมทางด้าน marketing ที่ทำให้ เมื่อคนเอาไปใช้แล้วชอบติดใจแล้วก็ใช้ต่อเนื่องถึงจะขยายการผลิตได้นะครับอย่างเช่นที่มข.ร่วมมือกับเอกชนตั้ง บริษัทร่วมทุนขึ้นมานะฮะที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ได้เห็นผลงานของเขาก็ได้เห็นชัดเจนนะครับว่าเขาสามารถผลิตของออกมาสู่ตลาดได้อย่างแท้จริงจากการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น
มหาลัยขอนแก่นเราเป็นมหาลัยที่เราอยู่ในกลุ่มเรียกว่า Global and Frontier Research University นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ หน้าที่ของเราก็คือทำหน้าที่กับเกี่ยวกับการวิจัยแล้วค้นคว้าสิ่งที่ โดยเฉพาะ นโยบายของมหาลัยเนี่ยประเทศเราเป็นประเทศที่เรามี biodiversity เยอะมากนั้นหากเราสามารถนำ สารที่อยู่ใน ธรรมชาติของบ้านเราเนี่ยมาก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยจะช่วยยกระดับรายได้ของ GDP ของประเทศรวมทั้ง เกษตรกรที่ปลูกนะครับก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นบทบาทที่สำคัญอันหนึ่งของมหาลัยที่จะช่วยประเทศในแง่ของการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจด้วยครับ
วัตถุประสงค์สำคัญก็คือเป็นพื้นที่ที่จะให้บริการตั้งแต่เกษตรกรนะครับได้มาเพิ่มมูลค่านะครับทางการเกษตรนะครับแล้วก็เพิ่มคุณค่าด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการมุ่งสู่อาหารที่เป็นสมุนไพรอาหารที่เป็นอาหารฟังก์ชันอาหารสุขภาพ ผลผลิตหลายตัวก็สามารถที่จะมาอบแล้วก็มาบดนะครับแล้วก็ ด้วยมาตรฐานระดับ GMP นะครับก็จะทำให้เป็นการยกระดับการผลิตของเกษตรกรนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็บริการนักวิจัยนะครับแล้วก็ ผู้ประกอบการใหม่ๆนะที่สามารถที่จะมาใช้บริการของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเราก็ใช้องค์ความรู้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยก็เป็นผลงานผลผลิตนวัตกรรมของฝ่ายวิจัยนะที่ดำเนินงานเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มนี้ นอกจากจะเชื่อมโยงไปทางภายนอกแล้วเนี่ยภายในมหาวิทยาลัยด้วยกันเองถ้าจะมีการต่อยอดจนกระทั่งเป็นผลิตเป็นแคปซูลเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็จะเชื่อมโยงไปทางคณะเภสัชศาสตร์หรือเครื่องไม้เครื่องมือบางตัวถ้าสนใจแล้วก็เชื่อมโยงไปยังคณะวิศวกรรมนะสามารถช่วยดำเนินการในการผลิตแล้วโดยเฉพาะเรื่องการเกษตรนะครับเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ที่จะเข้าที่นี่ได้เนี่ยต้องได้รับการรับรอง GAP ทางคณะเกษตรก็จะช่วยไปตรวจแปลงตรงนั้นให้ด้วย